คันนี้ D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ติดตั้งวัดบูสไฟฟ้านะครับ เป็นวัดบูสไฟฟ้าลูน่าหน้าใสนะครับของ cag แล้วก็ใส่เป็นขาไทเท และในชุดนะครับ ก็จะมีรีโมทนะครับ รีโมทก็ใช้หรี่แสงนะครับ แล้วก็ลบโค้ดแล้วก็ตั้งค่าเตือนนะครับ การติดตั้งก็แค่เสียบปลั๊ก OBD นะครับ ปลั๊ก OBD ของ D-Max สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับเสียบกล่อง OBD cag เข้าไปนะครับ การติดตั้งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะลองมาสตาร์ทนะครับ วัดบูสอันนี้นะครับจะเป็นหน้า สามสิบ นะครับ วัดบูสมีหน้า สามสิบ หกสิบ นะครับ แล้วก็หน้า สอง บาร์นะครับ ให้เลือกนะครับ ลองเร่งดูนะครับ ลูน่านะครับ จะเป็นไฟสีขาวนะครับ วงแหวนสีแดงนะครับ เข็มสีแดงนะครับ ลูน่าจะปรับสีไม่ได้นะครับ จะเป็นไฟสีนี้เลยนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบปรับสีนะครับ ก็แนะนำให้ใช้รุ่น เอส เอส ที หน้ามืดนะครับ ตัวนั้นจะปรับสีได้นะครับ กลางคืนก็มีระบบหรี่แสงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็จะใช้รีโมทนะครับ เป็นตัวช่วยให้หรี่แสงอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปลงไฟหรี่ของรถนะครับ กลางคืนเกจจะหรี่แสงให้เองนะครับ สามารถตั้งเตือนได้นะครับ อันนี้เตือนมันบูทนะครับ แล้วก็ตั้งเตือนได้ครับ บูทเกิน ยี่สิบห้า ให้เตือน หรือให้เกิน ยี่สิบแปด ให้เตือน สามารถตั้งเตือนได้นะครับ อนาคตก็สามารถเพิ่มจอ cag Standalone หรือจะเป็นจอ โอ เอ หรือจะเพิ่มเป็น Luna ชุด หก ตัวฝั่งซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับ เกจ cag นะครับ สามารถจับมาพ่วงกันได้เรื่อยๆนะครับ สามารถทำเป็นชุด เจ็ด ตัว แปด ตัว เก้า ตัวแบบนี้ก็สามารถต่อกันได้นะครับ